ส่วนชาวบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะคะที่เขาเคยอพยพในสถานการณ์ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากที่กลับมาอยู่บ้านหลายวันแล้วนะคะถึงแม้จะกลับบ้านมาหลายวันแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ไว้วางใจบรรดาพวกข้าวของที่เคยใช้สำหรับเรื่องการอพยพก็ยังคงเตรียมพร้อมเอาไว้เสมอนะคะและสิ่งสำคัญนั้นก็คือรถและน้ำมันที่จะต้องพร้อมออกเดินทางได้ทุกนาทีค่ะ คุณตาสนิทเกิดปีอายุ แปดสิบ ปีนะคะบอกว่าดีใจค่ะที่ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วตอนนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นเพราะชุมชนเริ่มกลับมาคึกคักชาวบ้านเริ่มกลับมาเปิดร้านค้าขายทำให้พื้นที่ตำบลตาพระยาซึ่งเป็นพื้นที่ชายขอบติดกับชายแดนกัมพูชาประมาณ ห้า กิโลเมตรตอนนี้เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะแต่ทุกคนก็ยังไม่ไว้วางใจยังคงติดตามสถานการณ์ข่าวสารอย่างใกล้ชิดและในส่วนความรู้สึกของคนรุ่นก่อนที่ผ่านสถานการณ์ศึกสงครามมาแล้วก็เปิดเผยค่ะว่าไม่กลัวความตายถึงแม้ว่าการปะทะครั้งนี้จะแตกต่างจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่เชื่อมั่นว่าทหารแนวหน้าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและดูแลประชาชนในแนวหลังให้ปลอดภัยอย่างแน่นอน
ทุกคนไม่คิดกลัวหรอกบ้านเราอยู่นี่ก็เราเกิดที่นี่ เกิดที่ตาพยาได้กลับมาเห็นคนเยอะๆ สบายใจ <laughs> เขาเลิกยิงก็พอดีเห็นคนเข้ามาเปิดบ้านเปิดช่องอะไรขายอะไรต่ออะไรนี่นี่ทุกวันนี้แบบว่าใจเรามัน มันดีอยู่ ก็แบบว่าถ้าคนเล็กนี่ไปก็ต้องไปกับเขาแหละ พอห่วงหลาน ถ้าอยากอยากได้จบจบอย่าให้มันมีอย่างนี้ต่อไปเลยก็เออดี
ขณะที่พื้นที่แนวชายแดนตาพระยาค่ะยังคงมีการตรึงกำลังอย่างเข้มแข็งเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบุรพารวมชุดชรบหมู่บ้านก็คอยปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทางด้านนายกิติพรกันเรือนอายุ สี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แล้วก็ไม่ได้อพยพในช่วงสถานการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ยอมรับค่ะว่าชาวบ้านทุกคนหลังจากที่กลับจากการอพยพแล้วยังไม่มีใครไว้วางใจยังคงเตรียมอุปกรณ์สำหรับการอพยพเตรียมพร้อมเอาไว้เสมอทั้งเครื่องนอนของใช้เอกสารที่จำเป็นแม้ว่าจะยังไม่มั่นใจเพราะมีกระแสข่าวจากหลากหลายข้อมูลนะคะแต่ว่ากำลังใจเนี่ยยังเข้มแข็งอยู่ค่ะยังคงทำมาหากินเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายเพราะว่าการอพยพแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องใช้เงินไม่น้อยเลยค่ะ
น่าจะเตรียมพร้อมอยู่ครับเพราะว่ากลับมาได้ประมาณ วันวันเดียวก็ มี สถานการณ์บอกว่าจะให้อพยพอีกให้อพยพออกไปอีกเขาพากันแบบงงกันเลยอะตอนเนี้ยช่วงเนี้ย ก็เลยคือกลับมาปุ๊บเขาจะมีข่าวสารจากผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า เขมรเขาจะยิงแล้วอะไรแล้วเขาพากันกลัวไงกลัวเขาจะอพยพกันไปอีก แต่ก็ แต่ยังไม่อพยพเขารอดูสถานการณ์ก่อนเนี่ย เผื่อยังไงยิงปุ้งปั้งปุ๊บเขาไป รถส่วนตัวอะไรเขาก็มีรถส่วนตัวเขาก็ไปกันเองส่วนมากเขาจะเป็นชลบ ดูแลหมู่บ้านทั้งคืนครับตอนคืนเนี่ยเขาส่วนช่วงนี้เขาจะดูพวก โดรน พวกโดรนพวกอะไรแล้วก็สายข่าวเขมรช่วงนี้เขาจะดูคนแปลกหน้าอะไรเนี่ยคือช่วยได้แค่นี้แหละครับ